อืมปุดปุดมันพื้นดินไหมเนี่ย
อืมมันตดอีกแล้ว
นี่แกะนี่ออกให้อย่า
ระแวง กัดแม่งเลย
นิ่ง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 
ทำท่าจะตีมันเลย
นอนนิ่งนิ่งอืม
มีอยู่นิ่งถึงห้านาทีเหรอ เอาคุมหัวมันเนี่ย
พลิกไปพลิกมาเนี่ย
มึนกวนตีนว่ะ
มีเห็บแล้วเปล่า มันไปอยู่กับไอ้อ้วนมา เห็บกระโดดเข้าใส่ว่ามันเล่นกัน
กระโดดใส่ถ้ามันกินเลือดมันก็ไม่อยู่หรอกถ้ามันกินไม่ได้อะ มันไปหยดยามาแล้วเนี่ย โดนแล้ว
แม่มึงไปฉีดยา